สวัสดีครับสองแสบวาไรตี้มากครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่น้องบ่มีหยังหลายครับเตรียมตัวครับพี่น้องครับเก้าโมงเช้านี่ครับเก้าโมงเช้านี่ครับพี่น้องครับ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพลังบวกพลังรักของอีหลาเองพลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกๆพลังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเตรียมตัวไว้เลยครับเก้าโมงเช้านี่ครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อขอชั่วโมงละแสนพี่น้องครับขอชั่วโมงละแสนครับขอชั่วโมงละแสนครับพี่น้องนะครับจัดหนักจัดเต็มครับตื่นครับตื่นครับพี่น้องสิเก้าโมงแล้วเด้อครับแปดโมงแล้วครับพี่น้องครับเออนะครับขอพลังแรงรักแรงเชียร์แรงใจนะครับขอชั่วโมงละแสนครับเผื่อติดหนึ่งมาแรงครับพี่น้องครับสาวส่ำน้อยคอยครับแต่ว่าโจะๆมันๆครับนะครับของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสไตล์ลำเพลินครั้งแรกของอีหลาอุ๋งอิ๋งครับเพลงที่พ่อแม่แม่ทุกคนรอคอยครับพี่น้องครับนะครับเก้าโมงเช้าครับเก้าโมงเช้าครับพี่น้องจัดหนักจัดเต็มครับเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยครับผู้ใดมีสิบเครื่องยี่สิบเครื่องสามสิบเครื่องครับพี่น้องนะครับเก้าโมงเช้านี่ครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับคลิปนี้มีอะไรครับดันเพลงเชียร์เพลงนะครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเออนะครับจัดหนักจัดเต็มครับนะครับม่วนครับลองกันไปกับม่วนครับพี่น้องครับนะครับผู้ใดมีสิบเครื่องยี่สิบเครื่องครับจัดครับนะครับกดเข้าไปเลยครับช่อง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปครับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับอ่าเนี่ยครับปล่อยเก้าโมงนี่ครับเก้าโมงเสียฮอดนี่ครับพี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักสาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องเอาทุกๆพลังเด้อทั่วโลกกดแชร์ออกไปหลายๆครับกดไลค์ครั้งเดียวพอครับพี่น้องคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ไปเลยครับพันคอมเมนต์สองพันคอมเมนต์คอมเมนต์ไปเลยครับแต่ละคนแชร์ไปเลยครับร้อยกลุ่มเศร้ากลุ่มสามสิบกลุ่มร้อยกลุ่มพันกลุ่มแชร์ไปหน้าเฟซแชร์ไปนะครับพี่น้องครับเพลงที่ทุกท่านรอคอยนะครับสไตล์รำเพลินครั้งแรกครับจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องนะครับเพื่อลูกสาวแห่งชาติของเฮาครับดันเพลงนี้ให้ติดอันดับโลกให้ได้ครับพี่น้องครับขั้นเพลงนี้ครับขึ้นชั่วโมงละแสนวิวจังไรกระพานครับหรือชั่วโมงละแปดหมื่นถึงเก้าหมื่นวิวบ่เกินหกชั่วโมงครับติดหนึ่งมาแรงนะครับจัดหนักจัดเต็มครับสำหรับเช้านี้ครับเตรียมตัวครับบอสโจเราเตรียมปล่อยแล้วครับบอสโจหรือพ่อโจของเฮานี่แหละครับพ่อโจของอีลาเลยครับเตรียมปล่อยแล้วครับพี่น้องนะครับอ่านะครับทุกๆพลังครับพลังเงียบพลังรักพลังบวกจัดหนักจัดเต็มให้อีลาครับนะครับทำงานอยู่กับปั้นไปน้ำอะไรพี่น้องนะครับปั้นไปนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์ไปนะครับก็เบิ่งคลิปไปน้ำครับเบิ่งคลิปคือเราขยับขยับขยับมาปั้นเพลงนะครับเนาะบ่ขามโฆษณานะครับพี่น้องครับนะครับนี่แหละครับจัดไกลแล้วครับไกลแล้วเก้าโมงนี่ครับอย่าลืมครับอย่าพลาดครับนะครับ จัดหนึ่งมาแรงครับหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรง ครับคลิปนี้ซ้ำนี้ครับหนึ่งมาแรงนะครับ สาวส่ำน้อยคอยฮักครับหนึ่งมาแรงเท่านั้นครับ ขอครับขอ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  ไปแล้วครับ สวัสดีครับ